หนังสือมัทธิวบทที่ยี่สิบสาม ครั้งนั้นพระเยซูตรัสแก่ฝูงชนและพวกสาวกของพระองค์ว่า พวกธรรมาจารย์กับพวกฟาริสายนั่งบนที่นั่งของโมเสส เหตุฉะนั้นทุกสิ่งซึ่งเขาเหล่านั้นบอกแก่พวกท่าน จงกระทำตามและถือรักษาไว้ เว้นแต่การประพฤติของเขาอย่าได้ทำตามเลย เพราะเขาเป็นแต่ผู้พูด แต่เขาเองหาทำตามไม่ ด้วยว่าเขาดีแต่ผูกมัดของหนักซึ่งแบกยากวางบนบ่ามนุษย์ ส่วนเขาเองแม้แต่นิ้วเดียวก็ไม่จับต้องเลย พวกเขากระทำทุกเรื่องราวล้วนเพื่อให้มนุษย์เห็นเท่านั้น คือพวกเขาได้กระทำกลักพระคำของเขาให้กว้างขึ้น และผู้ห้อยเสื้อของเขาก็ให้ยาวขึ้น เขาชอบที่นั่งอันมีเกียรติในงานเลี้ยง และที่นั่งอันสำคัญในธรรมศาลา กับชอบให้คนทักทายที่กลางตลาด และให้เรียกเขาว่ารับบี ท่านทั้งหลายอย่าใคร่ให้เขาเรียกว่ารับบีเลย ด้วยว่าท่านมีอาจารย์เพียงผู้เดียว ท่านทั้งหลายเป็นพี่น้องกันทั้งหมด และอย่าเรียกผู้ใดบนแผ่นดินโลกว่าเป็นบิดา ด้วยว่าท่านมีพระบิดาเพียงผู้เดียว คือผู้ที่สถิตอยู่ในสวรรค์ทั้งหลาย อย่าใคร่ให้ผู้ใดเรียกท่านว่าพระอาจารย์ ด้วยว่าท่านมีพระอาจารย์เพียงผู้เดียวคือพระคริสต์ และผู้ใดที่เป็นใหญ่ที่สุดในพวกท่าน ผู้นั้นย่อมจะต้องเป็นผู้รับใช้ของท่านทั้งหลาย ผู้ใดจะยกตัวขึ้น ผู้นั้นจะต้องถูกเหยียดลง ผู้ใดถ่อมตัวลง ผู้นั้นจะต้องถูกยกขึ้น วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสาย คนหน้าซื่อใจคด เพราะพวกเจ้าปิดอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายไว้จากมนุษย์ ถึงแม้พวกเจ้าเองก็ไม่เข้าไป และเมื่อคนอื่นจะเข้าไป พวกเจ้าก็ขัดขวางไว้ วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสาย คนหน้าซื่อใจคด ด้วยพวกเจ้าริบเอาเรือนของหญิงม่าย และแสร้งอธิษฐานเสียยืดยาว เพราะฉะนั้นพวกเจ้าจะต้องมีโทษมากยิ่งขึ้น วิบัติแก่พวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสาย คนหน้าซื่อใจคด ด้วยพวกเจ้าเที่ยวไปตามทางทะเลและทางบกทั่วไป เพื่อจะให้คนเปลี่ยนมานับถือศาสนายูดายสักคนหนึ่ง เมื่อได้แล้วก็ทำให้เขาเป็นลูกแห่งเกเฮนะยิ่งกว่าเจ้าเองถึงสองเท่า วิบัติแก่เจ้าคนนำทางตาบอด ซึ่งกล่าวว่า ผู้ใดจะสาบานต่อพระวิหารนั้นไม่นับเป็นอะไร แต่ผู้ใดจะสาบานต่อทองคำในพระวิหาร ผู้นั้นจะต้องกระทำตามคำสาบาน โอ้ คนโฉดเขลาและคนตาบอด อะไรจะยิ่งใหญ่กว่าระหว่างทองคำ กับพระวิหารซึ่งกระทำให้ทองคำนั้นกลับกลายบริสุทธิ์ และว่าผู้ใดจะสาบานต่อแท่นบูชานั้นไม่นับเป็นอะไร แต่ผู้ใดจะสาบานต่อเครื่องบรรณาการที่ตั้งอยู่บนแท่นบูชานั้น ผู้นั้นจะต้องกระทำตามคำสาบาน โอ้ คนตาบอด สิ่งอะไรจะใหญ่กว่า คือของถวายหรือแท่นบูชาที่กระทำให้ของถวายนั้นกลับกลายบริสุทธิ์ เหตุฉะนี้ ผู้ใดจะสาบานต่อแท่นบูชา ก็สาบานต่อแท่นบูชา และสิ่งสารพัดซึ่งอยู่บนแท่นบูชานั้นด้วย ผู้ใดจะสาบานต่อพระวิหาร ก็สาบานต่อพระวิหาร และต่อพระองค์ผู้ประทับในพระวิหารนั้นด้วย ผู้ใดจะสาบานต่อสวรรค์ ก็สาบานต่อพระที่นั่งของพระเจ้า และต่อพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งนั้นด้วย วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสาย คนหน้าซื่อใจคด ด้วยพวกเจ้าถวายหนึ่งในสิบของสะระแหน่ ยี่หร่า และลูกผักชี ส่วนข้อสำคัญแห่งกฎบัญญัติคือความยุติธรรม ความเมตตา ความซื่อสัตย์นั้นได้ละเว้นเสีย การถวายหนึ่งในสิบพวกเจ้าควรกระทำอยู่แล้ว แต่ข้ออื่นๆนั้นก็ไม่ควรละเว้นด้วย โอ้ คนนำทางตาบอด เจ้ากรองลูกน้ำออก แต่ได้กลืนตัวอูฐเข้าไป วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสายคนหน้าซื่อใจคด ด้วยเจ้าชำระถ้วยจานแต่ภายนอก ส่วนภายในนั้นเต็มไปด้วยการกรรโชกขู่เข็ญ และการมัวเมากิเลส โอ้ พวกฟาริสายตาบอด จงชำระถ้วยจานภายในเสียก่อน เพื่อข้างนอกจะได้หมดจดด้วย วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสายคนหน้าซื่อใจคด เพราะว่าเจ้าเป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพซึ่งฉาบด้วยปูนขาว ข้างนอกดูงดงาม แต่ข้างในเต็มไปด้วยกระดูกคนตายและสารพัดโสโครก เจ้าทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นแหละ ภายนอกมีความชอบธรรมปรากฏแก่มนุษย์ แต่ภายในเต็มไปด้วยความน่าซื่อใจคดและการล่วงกฎบัญญัติ วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสายคนหน้าซื่อใจคด ด้วยพวกเจ้าก่อสร้างอุโมงค์ฝังศพของผู้เผยพระวจนะ และตกแต่งอุโมงค์ฝังศพของผู้ชอบธรรม แล้วกล่าวว่า ถ้าเราได้อยู่ในสมัยบรรพบุรุษของเรานั้น เราจะไม่เข้าส่วนกับเขาในการทำโลหิตของผู้เผยพระวจนะให้ตก อย่างนั้นเจ้าทั้งหลายก็เป็นพยานต่อตนเองว่า เจ้าเป็นบุตรของผู้ที่ได้ฆ่าผู้เผยพระวจนะเหล่านั้น เจ้าทั้งหลายจงกระทำให้ความชั่วร้ายที่บรรพบุรุษของเจ้าได้ทำนั้นให้ถึงที่สุดเถิด โอ้เจ้างูร้าย โอ้เจ้าชาติงูพิษ เจ้าจะพ้นจากการพิพากษาในเกเฮนนะได้อย่างไร เหตุฉะนั้นดูเถิด เราใช้ผู้เผยพระวจนะ นักปราชญ์และพวกธรรมาจารย์ต่างๆไปหาพวกเจ้า เจ้าก็ฆ่าเสียบ้าง ตรึงเสียที่กางเขนบ้าง เฆี่ยนตีในธรรมศาลาของเจ้าบ้าง ข่มเหงไล่ให้ออกไปจากเมืองนี้ไปเมืองโน้นบ้าง บรรดาโลหิตอันชอบธรรมซึ่งตกที่แผ่นดินโลก ตั้งแต่โลหิตของเฮเบลผู้ชอบธรรม จนถึงโลหิตของซาคาเรียบุตรบาราเคียที่พวกเจ้าได้ฆ่าเสียในระหว่างพระวิหารกับแท่นบูชานั้นคงตกบนพวกเจ้าทั้งหลาย เราบอกเจ้าทั้งหลายตามจริงว่าบรรดาความบาปเหล่านั้นจะบังเกิดขึ้นแก่คนสมัยนี้ โอเยรูซาเล็ม เยรูซาเล็ม ที่ได้ฆ่าบรรดาผู้เผยพระวจนะ และเอาหินขว้างผู้รับใช้มาหาเจ้าถึงตาย เราใคร่จะรวบรวมลูกของเจ้าไว้เนืองๆ เหมือนแม่ไก่รวบรวมลูกกกอยู่ใต้ปีกของมัน แต่เจ้าไม่ยอม ดูเถิด เรือนของเจ้าก็ถูกทิ้งร้างไว้ให้กับเจ้า ด้วยเราว่าแก่เจ้าทั้งหลายว่า ตั้งแต่นี้ต่อไป เจ้าจะไม่เห็นเราอีก กว่าเจ้าจะออกปากกล่าวว่า ขอให้คำสรรเสริญจงมีแด่ผู้ที่เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า